เอาละก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ซึ่งอ่ะกลับมาแล้วนะครับผมได้กลับมาแล้วนะ เอาละครับ ซึ่งวันนี้ผมจะทำคลิปซีรีส์นะครับทำการรีวิวเรือทุกลำนะครับผมถามว่าพี่พี่มีทุกลำแล้วเหรอ หลังจากที่ผ่านมาครับผมผมได้ทำการขอ ไอ ดี พี่กบนะครับผมซึ่งแกก็ให้เรียบร้อยครับ แล้วก็ผมก็ให้ ไอ ดี แกนะครับ คือ ต่างคนต่างได้บัญชีนะครับผมบัญชี Google นะครับ spoil เลยแล้วกันนะครับ ต่างคนได้บัญชี Google นะครับผมทำให้สามารถเข้ารหัสซึ่งกันและกันได้นะครับ รวมถึงเกมต่างๆด้วยแหละ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะรีวิวของเรือโซนเรือพิฆาตก่อนนะครับผมนะ จากนั้นนะครับเราจะเป็นของเรือลาดตระเวนนะครับเรือลาดตระเวนเสร็จครับรีวิวหมดปุ๊บเราก็จะเป็นของเรือประจันบานนะครับผมพอประจันบานรีวิวเสร็จครับสุดท้ายครับเราจะตบด้วยนะครับเรือบรรทุกบินนะครับผมตบทิ้งเลยนะครับผม ซึ่งลำแรกนะครับก็จะเป็นของน้องใหม่ป้ายแดงนะครับผมก็เรียกได้ว่าถ้าใครหน้าใหม่เข้ามาครับแบบป้ายแดงๆเลยครับผมก็จะได้ลำนี้มานะครับ ซึ่งผมอ่านชื่อมันไม่ออกครับเพราะว่าผมอ่านอังกฤษไม่ออกเนาะก็จะเรียกง่ายๆว่า Z สองศูนย์ นะครับผม อ่าซึ่ง Z สองศูนย์ ลำนี้นะครับ มันจะเป็นลำเริ่มต้นนะครับทำให้แบบว่าอะไร damage อะไรของมันเนี่ยอาจจะไม่ค่อย โอ พี เท่าไหร่นะครับแต่ผมบอกเลยนะว่าลำนี้เป็นลำต้นๆครับที่ยิงยากเอาเรื่องอยู่ครับผมเพราะว่า ดูลูกศรมันนะ เห็นไหมว่าหน้านะครับมันค่อนข้างเล็ก ซึ่งปกตินะครับเรือเรือพิฆาตนะครับทุกลำนะครับผมมันก็ยิงยากอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า ด้วยลูกสมนะครับที่มันโคตรเล็กนะครับผมก็เรียกได้ว่าประจันบานนะครับ ถ้าเจอลำนี้ระยะกลางๆหรือไกลๆนะครับผมกรีดการ์ดนะครับผมเพราะยิงโดนยากชิบเป่งเลย ซึ่งลำนี้นะครับผมขอบอกเลยนะครับว่าเรือพิฆาตนะครับถ้าเป็นน้องใหม่ป้ายแดงครับผมทุกคนฟังทางนี้นะครับว่า ตอร์ปิโดนะครับจำไว้ยิงให้โดนทุกเม็ดนะครับเพราะว่าตอร์ปิโดเป็นอะไรที่แรงที่สุดในเรือเรือพิฆาตนะครับที่จะสามารถปิดพลีชีพเรือประจันบานได้นะครับผมเอาละเดี๋ยวเรามาดูลำนี้กันเลยนะครับ ว่าเป็นมายังไงนะครับผม ซึ่งลำนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าเป็นของประเทศนะครับ เยอรมนีนะครับผมหรือว่านาซีนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับความคงทนของมันนะครับมันบอกมาว่า เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับผม แล้วก็ความเร็วนะครับ สามสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนความคล่องแคล่วนะครับ ยี่สิบสี่ ซี นะครับ ก็น่าจะเป็นแบบว่าวินะครับ ยี่สิบสี่ วิ อันนี้คือไม่แน่ใจนะว่าผู้พัฒนาเกมเขาจะสื่อถึงอะไรนะครับผม แล้วก็ damage นะครับ มันบอกว่าโดยรวมนะครับก็คือ สามพันเก้าร้อย นะครับ สามพันเก้าร้อย แต่หน้าต่อป้อมนะครับคือ สามพันสองร้อย reload สี่ วินะครับ แล้วก็ปตอนะครับ ปืนป้องกันอากาศยานนะครับผม สี่ร้อยยี่สิบหก นะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งครับก็จะเป็น สองร้อยยี่สิบเก้า นะครับผม ต่อมานะครับไฮไลท์นะครับของตอร์ปิโดนะครับ ก็จะมีอยู่ที่ damage ครับอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยยี่สิบสาม นะครับผม ส่วนความเร็วของตอร์ปิโดนะครับจะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มีตอร์ปิโดทั้งหมด สิบสอง ลูกนะครับผมแล้วก็ reload อยู่ที่เจ็ดสิบหก วินะครับ ถือว่าก็ไม่ได้นานขนาดนั้นครับ ก็ถือว่านานเติบอยู่นะอ่า นานไหม นานนะครับ ถือว่านานอยู่ นานนะครับ นาน ใช่ ถือว่านาน นานโคตรๆเลยแหละ นาน นานที่สุดในเพื่อนนะครับ ในบรรดาพิฆาตทั้งหมด โอเค เดี๋ยวเรามาดูค่าสถานะถ้าอัปเกรดตันแบบตันๆเลยนะ ตันตันย้ำว่าตันตันจริงๆนะ ตันนะครับ อันนี้อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย นะครับ เกือบ สี่พัน นะครับ ป้อมปืนเนาะ ปตอนะครับ อันที่เยอะที่สุดนะครับ เก้าป้อมนะครับ เป็นลำกล้องเล็กนะครับผม นัดอยู่ที่ครับ ห้าร้อยแปด นะครับผม อันนี้น่าจะเป็นแบบ มันคือไม่แน่ใจว่าทำไมต้องมีแยกกันด้วยนะครับ อันนี้ปืนกล ปตอปืนกลแล้วก็อีกปืนกลหนึ่งครับ มันจะมีสองอันนะครับ อันนี้ ห้าร้อยแปด นะครับ อันนี้คือแบบเก้า เก้า เก้าลำกล้องเลย เรียกเป็นอะไรดี เรียกเป็นเก้า เก้า เอ เก้า เก้าอันแล้วกันนะ ขอเรียกว่าเก้าอันนะครับ เก้าลำกล้องเยอะ อันนั้นคือรูยิงนะครับผม เก้าอันนะครับผม แล้วก็ปืนนะครับ ปตออีกแบบหนึ่งนะครับ ป้องกันอากาศยานนะครับ อีกแบบหนึ่งก็จะมีสองอันนะครับ damage อยู่ที่สองร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับผม อันนี้คือเบากว่า แต่มีสี่ลำกล้องเลยนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้คือไฮไลท์ของตอร์ปิโดนะครับผม ตอร์ปิโดครับ มีอยู่สองแท่นยิงนะครับผม damage ได้บอกไปแล้วนะครับ damage ครับ อันนี้คืออัพตันนะครับผม อยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งหมื่นหกร้อยยี่สิบหก แล้วก็ความเร็วตอร์ปิโดนะครับ อยู่ที่หกสิบสี่นะครับ ปล่อยครั้งหนึ่งนะครับ ออกเจ็ดลูก สองแท่นยิง ฟังไม่ผิดนะครับ ปล่อยออกเจ็ดลูกนะครับ ยิงแม่นๆนะครับ บอกเลยว่าเรือประจันบานนะครับ สามารถสยบได้นะครับผม แล้วก็ความเร็ว reload นะครับ อยู่ถ้าอัพตันนะ หกสิบสอง วินะครับ ความแข็งแกร่งนะครับ อยู่ที่แสนต้นๆนะครับ คือแสนหกนะครับ เรียกได้ว่าบางอยู่นะ แสนหกนี่คือบางนะครับผม เพราะว่าคือเพิ่งหวิดจากหมื่นเลยนะครับ ต่อมาความเร็วนะครับ สี่สิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้คือก็บางอยู่ ไม่ใช่บางดิ ช้านะครับ ก็ถือว่ายังช้าๆอยู่นะ ผมว่าเรือลาดตระเวนก็ยังไล่ทันอยู่นะ แล้วก็ความคล่องแคล่วนะครับ อันนี้ก็ สิบแปด สี่ นะครับ ก็ยังถือกลางๆอยู่ กระสุนที่แนะนำนะครับ ให้ซื้อกระสุนไฟไปเยอะๆเลยนะครับ แนะนำเลยนะครับ เพราะว่า เรือพิฆาตนะครับ แนะนำให้ใช้กระสุนไฟนะครับผม โอเค เราก็ได้ดูข้อมูลคร่าวๆแล้วนะครับผม เตรียมตัวเซตเรือแล้วก็ออกรบได้เลยนะครับ พลทหารไปกันเลย เอาละครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับผม ซึ่งด่านนะเป็นด่านของโคโลกเหนือนะครับผม แอคติก อาร์กตุก อาร์กติก นะครับผม ซึ่งนะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่า เจ็ดเจ็ด เรียบร้อย ทีมครบนะครับ เรือบรรทุกบินสามลำ โอ้โห พระเจ้า จัดไป เดินหน้าเต็มตัวนะครับผม ซ้ายมือเราเรือประจันบานนะครับ ประจันบานของฝรั่งเศสซะด้วยแฮะ กราบขวามีอะไรเอ่ย เรือพิฆาตเรือบรรทุกบินฮอนโน แล้วก็เรือ ลาดตระเวน อันนั้นไม่ใช่จะบาไอประจันบานนะ อันนั้นคือลาดตระเวนนะครับผม ฮอนเน็ตอีกแล้ว เว้ย ประจันบานฝรั่งเศสนะ มันเยอะจังเลยประจันบานฝรั่งเศสเนี่ย ซึ่งนะครับฝั่งตรงข้ามนะครับเขา ตานี้ถ้าเล่นดีนะโอกาสชนะสูงอยู่นะครับ เพราะว่าฝั่งเราครับถือว่าตึงอยู่ เอา แม่ขอร้องพิมพ์อังกฤษมาฉันอ่านไม่รู้เรื่องนะเจ้ย เดี๋ยวเรามาดูการเดินเกมของฝั่งตรงข้ามนะครับผมตอนนี้การเดินเกมของฝั่งผมนะครับ ก็คือออกลุกซ้ายๆนะครับ ออกซ้ายมานิดนึงครับ ฝั่งขวาจะเห็นได้ว่ามีแค่เรือประจันบานลำเดียว ส่วนฝั่งตรงข้ามนะครับผมเขาก็เริ่มลุกซ้ายมาแล้วเหมือนกันนะครับ เริ่มลุกออกมาทางซ้ายๆแล้วนะครับผม ส่วนฝั่งขวานะครับ ก็เริ่มมาฝั่งซ้ายแล้วนะครับ เริ่มหักมาซ้ายแล้ว ตอนนี้ด้านหน้าเรานะครับ ก็คือมีทั้งเรือพิฆาตนะครับสองลำเรือบรรทุกบินลำหนึ่งพร้อมกับเรือประจันบานลำหนึ่งนะครับผม อันนี้ให้เล่นระยะไกลนะครับ ถ้าเจอขนาดนี้นะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเดทแน่ๆนะครับผม เดี๋ยวผมหักขวาไปทักทายกันหน่อยนะครับ แนะนำว่าให้เล่น safe นะครับผม อันนี้คือการบอกนะครับ สีขาวๆนี่คือ แนะนำให้ปล่อยตอร์ปิโดตอร์ปิโดแถวนี้นะครับ เดี๋ยวผมปล่อยกะเผื่อไว้นิดนึงนะผมเพราะเป็นเรือพิฆาตมันกะยาก พิฆาตนี้จะกะกันยากมากนะครับผมกะกันเองยากนะครับ ยิงโดนยากด้วย อันนี้เป็นเรือพิฆาตนะครับ สายกล่องทองนะครับผม ไม่ไม่ใช่กล่องทองนี่ เป็นของสหรัฐ เออของสหรัฐนี่หว่า สหรัฐอันนี้น่าจะฟรีอยู่ครับผม อันนี้ซื้อได้นะครับ เพราะว่าเรือพิฆาตนะครับ แต่ละลำมันจะมีจุดเด่นกันเองนะครับผม จุดเด่นมันจะต่างกันนะครับ อย่างเช่นลำที่ผมเล่นอยู่อันนี้นะครับผมคือมันยังไงอ่ะ มันจะสุดก็ไม่สุด มันจะมันไม่สุดทางไหนครับผม แต่ผมขอแนะนำเลยนะครับว่ามันเป็นเรือพิฆาตที่เรียกได้ว่าเอาเรื่องอยู่นะผม แต่ก็เป็นเรือเรือพิฆาตที่ว่าไม่ค่อยแนะนำให้ปั้นท้ายๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ มันยิงยากมันมันยังไงอ่ะมันบางนะครับผมมันใส่ใครไม่ได้เลยนะครับ มันบางมากเลย เห็นไหมครับว่าไอ้ ไหนวะเรือพิฆาตฝั่งตรงข้ามโอ้ยอันนี้ก็ยังไม่ได้อัพเต็มเลยนี่หว่า มาแล้วอีกลำหนึ่งเดี๋ยวดูต่อหน่อย อันนี้คือเขาเบรกกะไปแบบนี้เลย จังหวะนี้อันนั้นเรือลาดตระเวนนะครับผมไม่ใช่เรือไม่ใช่เรือพิฆาตนะอันนั้นเรือลาดตระเวนนะครับ เราก็อย่าลืม <laughs> แล้วก็ใช่ครับข้อเสียของเรือพิฆาตนะครับผม คือมันบางไม่พอนะ damage เบานะครับผมเพราะว่าขนาดลำกล้องที่ค่อนข้างเล็กนะครับ แต่ข้อดีของมันคือมันสะกิดได้เรื่อยๆนะครับ ดังนั้นแนะนำให้ใช้กระสุนไฟนะ เพราะว่ากระสุนไฟนะครับมันทำโอกาสแบบว่าติดไฟได้ ดังนั้นครับใช้ใช้เถอะครับ เอาให้คุ้มยิงให้โดนทุกเม็ดด้วยนะครับ ยิงไม่โดนไม่เป็นไรครับ ยิงใหม่ได้ แล้วก็แนะนำนะครับของเรือพิฆาตเลยครับ อย่าแท้งนะครับ อันนี้คือห้ามเลย เพราะถ้าคุณแท้งนะครับผมคุณตายได้เลยนะครับ ผมโดนมาหลายรอบแล้วผมไปแท้งนะครับ ไม่รู้ทำไม วัยรุ่นอยากแท้งนะครับ อันนี้คือเขาติดไฟแล้วเขาไม่ยอมดับครับผมให้เราใช้กระสุนเจาะเกาะนะ อ่า ถ้าเขาดับเราค่อยใช้เป็นกระสุนไฟนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาติดไฟอยู่เขาไม่ยอมดับ โอเค แต่วิดีโอยังไม่มีอะไรนะครับผม อย่ามาเร่งความเร็วใบพัดกันหน่อย
Полную мощность.
จะได้แรงๆ ตอนนี้ซ้ายข้างหน้าผมก็มีอีกนะ แต่ไม่ได้ไป ตอนนี้เขายังไม่ดับไฟเลยครับ damage ยังขึ้นอยู่ ไม่ดับ ไม่ดับงั้นก็ตอด เรียบร้อยครับ โดนลัดอีกหนึ่ง ตอนนี้ตอร์ปิโดยังไม่มีแจ้งครับผมเปลี่ยนใช้เป็นกระสุนไฟนะครับ จะได้ตัดตอดได้ครับ เราจะไปหลอยไปจัดบาร์ข้างหลังกันนะครับ เฮ้ยนี่จุดออกข้างหลังซะด้วย ข้างหลังขอสวบหน่อยสิ ไปไหนลูกพี่ เขาจะหันหน้ามาแล้วนะครับผม เอาแล้วครับเขาหันหน้ามาแล้วครับผม ดูนะครับ นี่ครับ ถ้าพิฆาตแทงมันจะเป็นแบบนี้นะครับผม อันนี้คือห้ามแทงเด็ดขาดนะครับ แล้วก็ถ้าแนะนำว่าประจันบานหันหน้ามาอย่างนี้หันตูดให้เขาครับ อันนี้คือแนะนำสุดๆนะครับผม เพราะว่า ถ้าการหันการที่เราหันก้นให้เขาครับผมคือเขาจะยิงเรายากมากนะครับ อันนี้เราก็ต่อต่อไปครับผมต่อต่อช่วยเพื่อนไปนะครับ ต่อไปเรื่อยๆเลย เป็นไปได้ผมปล่อยต่อไปได้นะ แต่ผมว่าต่อมันน่าจะวิ่งไปไม่ทันนะผมก็ต่อต่อไปก่อน เผื่อฆ่าทัน เรียบร้อยครับผมได้คิวแล้ว ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเหลือแค่สองลำนะผมมีแต่เรือบรรทุกเครื่องบินซะด้วยนะครับ แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบนะครับผม มีลำหนึ่งใกล้ตายแล้วนะครับเหลือเหลืออยู่ห้าพัน เหลือไว้ทำแม่อะไรเนี่ย เดี๋ยวเราไปทักทายกันเลยดีกว่า ผมออกขวาไปทักทายดีกว่า ประจันบานออกซ้ายไปแล้วนะผม ไงไงจะใส่กับพิฆาตหรือจะใส่กับประจันบานเลือกมาสักเม็ด อ้าวเขาเล็งพี่เขาเล็งประจันบานอยู่นะครับ ตอนนี้ แต่เราก็ไม่ประมาทนะเพราะว่าถ้า ถ้าพิฆาตนะครับ มันโดนตอทีนึงเนี่ยมันหายเลยนะครับ อืม กะเกือบแม่เนหนุ่ม เพราะว่าถ้าคือแบบตอร์ปิโดครับของเรือบรรทุกบินเนี่ยมันค่อนข้างแรงนะครับ ถ้าเราโดนทีนะครับ เราหายได้เลยนะครับ ชุดหนึ่งนี่เรานี่ไม่เหลือเลยนะครับ ถ้าโดนเซตหนึ่งเต็มๆเนี่ย อันนี้แนะนำให้ใช้กระสุนไฟเหมือนกันนะครับ ง่ายดี แล้วก็อย่าลืมระยะดูระยะตอร์ปิโดด้วยนะครับ เพราะว่าไม่แน่นะครับ อยู่ดีคืนดีนะครับผมบอมลงหัวเราครับ เราเดทเลยนะครับผม พิฆาตนะครับ ถึงจะโดนบอมยากนะครับ แต่ถ้าโดนสามลูกนะครับ คุณเกมครับผม คุณแตกแล้ว ตอนนี้ก็สกิดสกิดไปเรื่อยๆครับผม ยังไงก็ตุยนะครับ ถ้าประจันบานมันไม่มาแย่งซีนนะครับผม นั่นแหละครับ อ่ะแล้วผมนี่ก็คือของพิฆาตนะ ก็โดยรวมการเล่นจะประมาณนี้นะครับ ซึ่งข้อดีหลักๆมันครับ มันสกิดง่ายมากนะครับ มันตอดมันเด แต่ข้อเสียนะครับ คือลำนี้นะครับ เนื่องเนื่องจาก damage คุณเบานะครับผม ก็ถ้าอยากแบบแย่ง kill นะครับ ให้ใช้กระสุนเจาะเกราะนะครับ แต่ก็ยังไงยังไงนะครับ คุณก็ยังลาดเขาไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขา damage แรงกว่าจะลาดได้นะครับ ก็ถ้าเล่นลำนี้นะครับ ให้ทำใจเรื่องคิวไว้เลยนะครับ เพราะว่าคิวยากอยู่ ยกเว้นแบบว่าคุณเกียนพอนะครับ ปล่อยตอร์ปิโดกะล่วงหน้านะครับผมตอนที่ประจันบานกำลังยิงกันอยู่ อันนี้คือยังไงคุณก็ได้คิวนะครับ เพราะว่า damage คุณมันจะแรงกว่าของกระสุนประจันบานครับ ยกเว้นเขายิงมาก่อนนะ เอาละครับก็โดยรวมนะครับมันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเล่นลำนี้ระวังให้ระวังอะไรครับ ให้ระวังตอร์ปิโดไว้ครับผมถ้าคุณโดนเซตหนึ่งนะครับ คุณหายได้เลยนะครับผมคุณอ่ากลับหน้าล็อบกลับมาหน้าล็อบบี้ครับ เตรียมกดเริ่มใหม่ได้เลยนะครับผม แล้วก็ลำนี้นะครับเรือพิฆาตนะครับรู้สึกว่ามันจะช้าไปนิดนึงนะครับผมมันช้านะครับเดี๋ยวให้ดูเรือลาดตระเวนดีกว่า หามาสักลำหนึ่งอันนี้ยังไง อ่ะอันนี้ก็เกือบไล่ตามทันแล้วนะครับผมไหนดูตัวเรือมันหน่อย เพราะว่าแค่อันนี้ก็อันนี้คือเรือไออันนี้คือเรือลาดตระเวนของเริ่มต้นเลยนะครับ คือมันเป็นเรือลาดตระเวนของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอ่ะ เนี่ยความเร็วสี่สองแล้วอ่ะคือเกือบไล่ทันแล้วผม ก็คือมันจะช้าไปนิดนึงนะครับ มันนิดเลยแหละ อาจจะไม่นิดเลยแหละว่าง่ายๆ หาลำแรงๆก่อน เนี่ยเนี่ยเห็นชอบเล่นกันเนี่ยเป็นไรกันเนี่ย อ่ะอันนี้ก็เกือบไล่ทันนะครับผม ก็คือมันจะช้าไปนิดนึงนะครับ ก็ช้าไปนะครับ บางทีก็ช้าเกินนะครับผม แนะนำให้ใส่ speed ด้วยนะครับ อันนี้ก็มันเป็นเรือของเวลหนึ่งนะครับ เราก็อะไรมากไม่ได้ แต่ก็ถือว่าสกิดได้มันเอาเรื่องเนาะ เอาแหละ มันจะมีอะไร มีตอนะครับ ควรระวัง แล้วก็ลำนี้นะครับ อย่าไป fight กับประจันบานนะ เพราะว่าถ้าคุณไป fight กับอ่า เช่นลำลำนี้ประจันบานนะครับ ก็จะมีอันตราย อันตรายก็จะเป็นอันนี้นะครับผม ตันเคิร์สนะครับ อันนี้ควรระวังเลยนะครับ คุณโดนเม็ดหนึ่งเนี่ย คุณเลือดหายครึ่งหนึ่งแน่ๆนะครับผม หรือจะเป็นไอ้คองโกนะครับ หรือลำนี้นะครับผม ระวังไว้ให้ดีนะครับ คุณโดนเซตหนึ่งนะครับ คุณหายเกลี้ยงเลยนะผม เพราะว่าถ้าโดนเต็มๆนะผมรับประกันเลยว่าคุณจะเลือดหรือครึ่งนึงไม่ก็หายไปจากโลกใบนี้เลยนะครับผม เอาละครับ นี่ก็คือข้อแนะนำนะครับผมก็ก็ พารีวิวนะครับของเรือพิฆาตลำนี้นะครับผมต่อไปนะครับ ดูลำต่อไปไปได้เลยนะครับอ่าลำของสหรัฐนะครับผมลำนี้เลย ใครที่หมายจะซื้อไว้นะครับ เตรียมตัวดูคลิปต่อไปได้เลยนะครับผมว่าดีหรือเปล่านะครับ แต่เท่าที่ดูก็โอเคอยู่นะอ่า เดี๋ยวไว้ดูในโอกาสหน้านะครับผมเจอกันคลิปหน้าผมกับลำนี้นะครับบ๊ายบายครับผม